สวัสดีครับ ไหนๆ หลาย ๆ ท่านก็ได้อัปเดต หนึ่งจุดห้า กันแล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือธีมสังเกตไหมครับว่านี่หน้าตาของแอปจะเป็นอย่างนี้ละนะครับ ผมสามารถปรับธีมได้นะครับ หรือเพื่อนๆ ก็สามารถปรับธีมได้นะครับ นี่นะครับบังเอิญไม่มีอะไรทำครับ ผมก็เลยมาทำคอนเทนต์ว่างๆนะครับ กดเข้าไปที่ตัวธีมของเราตัวนี้นะครับ เดิมเราจะต้องตั้งประมาณนี้ถูกไหมครับ เราจะเห็นแค่สามธีมเป็น based on พื้นฐานถูกไหมครับ แต่เราสามารถเพิ่มธีมต่างๆ ได้ตามนี้เลยเห็นไหมครับ นี่สมมุติว่าอันเนี้ยอย่างผมโหลดตัวนี้ไปแล้วอ่ะผมจะไปโหลดตัวนี้ใหม่นะครับ ตอนแรกมันจะอยู่หน้านี้อ่าเราจะเห็นธีมแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ว่าจะมีธีมเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ favorite ที่เราเซฟเอาไว้นะครับ ว่าเราจะเอาธีมตัวไหนแบบตั้งค่าเป็น base พื้นฐานนะครับ ก็อันนี้ผมอ่าขออนุญาตดาวน์โหลดไปเล่นๆแล้วกัน ผมก็โหลดธีมนี้ไปเล่นๆนะครับ มันเหมือนมันต้องใช้เน็ตเยอะนะครับ อ่า มันโหลดละปึ๊บนะครับ อ่า เนี่ย ตอนเนี้ยผมมีธีมแล้ว ทีนี้ผมอยากเปลี่ยนธีมผมทำยังไงนะครับ ตรงนี้เราจะไม่เห็นเห็นไหมครับ เราจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เนี่ย เราจะเห็นว่าเนี่ยที่เราดาวน์โหลดมามีสามอัน เห็นไหมครับ ในธีมเนี้ย ในเนี้ยครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนได้โดยการที่เรากดเลือกเอานะครับ อย่างของผมเนี่ย สมมติผมอยากได้ใช้ธีมนี้ผมกดเลือกเอาแบบนี้เลยนะครับสำหรับ หนึ่งจุดห้า นะนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะเปลี่ยนธีมได้ละนะครับ ผมอยากจะไปธีมไหนก็กลับเข้ามาที่เดิมนะครับบังเอิญผมชอบธีมตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกไปธีมตัวนี้เป็นหลักนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนธีมกันได้แล้วนะครับ ขอให้สนุกสนานกับการใช้ธีมนะครับ